ยายแววพา ครอบครัวมาฉีดวัคซีนได้จะ5 คนเลย ทั้งมอดทั้งตาเวท ทั้งน้องยุ ทั้งตาแอด น้องไอจีกะมาตรวจเลือดคือกันจ้ะ สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเนี่ยเงินเฮาของเฮาไผได้ตังไผเฮาเหมือนเฮาป้อนออมสินไว้
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ ไข่จ้ะ ยายแววฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็เลยมาหาเพิ่นอยู่ตึกข้างหน้านี่ ยายแววมาฉีดวัคซีนก็เลย หลานก็มาตรวจไข้นำ ไอจีไข้แห้งได้2 คืนละ มื้อนี้ก็เลยพามาหาหมอ ก็ เจาะเลือดจ้ะเจาะเลือดแล้วก็ตรวจ ไข้หวัดใหญ่นำ รอผลเลือด ป้อนข้าวเพิ่นก่อน เอา กินข้าวนำไอจีเด้อค่ะไอจีกินไข่ตุ๋นจ้ะ
อร่อยปะ
อร่อยบ่จ้ะ อร่อย ไห้ว่าซั่นเจาะเลือด ฮ้อนเตะ แซ่บบ่
<laughs> อร่อย
กินยากเนาะซ้อนอันนี้เนาะ
อืม <laughs> ต้องกระดกคอแท้ๆกันลูก
ก็คือซ้อน บ้านเฮาเนาะ
อ่า <laughs> อ้าปากรอแล้ว
ย่ามาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ มาฉีดเชียงรายพี่เด้อจ้า จ้า อ๋อย่าสวยหนูสวย จ้า ถ่าย รอบๆ
เลย
ออกมาล้อ คนเลือดข้างนอก
โอ้นั่นผู้ทวดลูก
ผู้ทวดไปกินยังมาพูดเดี๋ยวปากรวยๆละ
เออ อยู่โรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊ก เฮ้ยทวดไปไหนมาทวด
ผู้ทวดไปไหนมาเนาะ กินข้าว
เขามันใกล้อะ ฮะ เฮ้ยเต้ จีกินเขากับ
ข้าวจีกินไข่ตุ๋นจ้ะ
กินไข่ตุ๋น อร่อยปะลูก ใส่ออนไลน์แล้ววะคือเที่ยวบ่กินอย่างเที่ย ไม่ได้เห็นให้กินโดนแล้ว
โจ๊กเห็ดหอมมันก็กินดีนะ โจ๊กเห็ดหอมไอจีก็กินคือกัน
ไก่ข้าวต้มฝีมือพ่อแล้วไอจี <laughs>
เย็นแล้ว เย็นแล้ว
อร่อยไหมคะ อืม <sighs> ฮ้อน
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อน มันออกยาก เออสัตว์ ส่วนมันเลิก
จีเป้าออกกะลูกเป้าออกกะ
อ่ะป่ะ
เป้าเป้าคนเดียวเออ เก่ง
บ่มีแห้งเปล่า
ว่ามีแหงเป้า
บ่มีแห้ง เซ็ตโตให้
อืม
ไข่แห้งได้มั้งคะ แต่คอ
แหงสิยืนแหงสิยืนกับบ่มีเด้
คอบ่แดง หมอตรวจแล้วว่าคอบ่แดง
อืมนั่น นี่ปูอีกแล้วปูกำลังมาน่ะปู อืม
เอา
นั่น
นั่งเลยนะ
อืม
เพื่อ ปูแล้ว
นะปูกำลังมา กินข้าวแล้ว
เก่ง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 
เก่งแล้วลูกตบมือแล้วลูกคนเก่งตาเก่ง
อืม
เออ เก่งเก่งเก่งมีกำลังใจแล้ว เก่งเก่งเขากินได้มั้ย
ปูกินปะเอาปูกินปูกินไอจีกินเยอะไอจีเก่ง
เออ เก่งเก่งเลยลูก จุดหนุ่มนะอู้ใส่ทองงามเลยปะ
แขนสวยไหมแขนสวยสวยป่ะนี่แขนสวยป่ะแขนสวยโอ้สวยนี่นี่เจ็บนี่เจ็บ
แต่มั่งหน้าแล้ว ปูปู สวย
ออกได้แล้วค่ะ ก็บ่ออกบ่ออกบ่ออก
เจ๊ นี่
จ้าเป็นกำลังใจให้ไอจีแน่เด้อค่ะ
จ้า เออ
สวัสดี
จ้
จีบ่สบา
ค่ะก่อน
า
ย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะกัน
บ๊ายบายปิดคลิป
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากน้องไอจีแน่เด้อค่ะ
ฝากน้องอาจีนะเด้อค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สนะ สวัสดีค่ะเจอไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะหายไข้
บาย
บ๊าย
เร็วๆเด้อลูก
บ
บาย
เด้
าย
อ
สรุปแล้ว
ก็คือ
บ่ได้นอนดอกจ้ะบ่ให้นอนเนาะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเป็นไข้แล้วก็
เปิด 3,000ไป
เป็น
เป็น
หน้าที่เป็นไข้หวัดไข้สูงบ่ได้นี่แหละ
มันไข้สูงแล้วมัน
แต่มันไอ้ที่เป็นไข้แล้วมันไม่ยอมหายง่าย
เจาะเลือดเจาะ
ไข้ตลอด
เบิด 3,000 กว่าบาท
การตรวจวินิจฉัย
มันตรวจหลายอย่างไงตรวจป้ายจมูกน้ำ
ตรวจหลายโรคตรวจไข้เลือดออก
ไอจีบ่ได้นอนจ้ะ
กลับบ้านได้
ที่แรกหมอว่า นอนไหมจะนอน
กลับบ้านได้
ก็เลยว่าขอเจาะเลือดเบิ่งก่อนถ้าว่า เป็นไข้แบบว่าให้นอนก็ได้นอนอีแน่แต่ถ้าแบบว่าบ่ได้นอนก็
อืม แม่น
ดีตนเนาะ
เข็มปักนะ
ใส่เข็มปักขาอยู่หั่น
ยิ่งร้อนๆ
หลายครั้งแล้ว
เห็นพยาบาลมาได้เลย
เห็นพยาบาลซื่อๆก็ให้
เห็นชุดขาวได้เลยล่ะ
เห็นชุดขาวเห็นหมอก็ให้ตะกี้อุ้มออกมาบาย บายหมอ <laughs> หัวอยากหัว
ได้
ตาเอ ค่ะ
บาย
บาย ไอจีบ่ได้นอนหรอกจ้าไอจีเป็นไข้ติดเชื้อนิดหน่อย เชื้อก็บ่ขึ้นหลายเม็ดเลือดค่ะ
กูเจาะ แม่
ปอกแม่
พ่อเอาของมาเก็บลูก
ปอก เห็นพยาบาลก็ให้เห็นหมอก็ให้ หลอน ย่านเพิ่นเจาะ เจ็บ
ไก่ เกาะ
ไปเดี๋ยวไอจีจะไปเซ็นทรัลเฮาไปใส่เฮาไปแมคโครหรือว่าจะไปเที่ยวกัน
ไม่ค่อยว่ากัน
เฮาไปหาเมืองนั้นเมืองนี้กันยังค่อยไปซื้อของเนาะ ไอจีจะไปเซ็นทรัล
ครับยังไงมาเลย
ปู่ไปวัดนี่ ปู่เฒ่าไปวัด ปู่เฒ่าไปวัด หมอด หมอด วัด
เพิ่นว่าวัด
วัด ปู่เฒ่าไปวัด
โอ้ยะ ปากดูแท้ ยักคิ้ว ยักคิ้ว ยักคิ้ว
ยักคิ้ว ยักคิ้ว ยักคิ้ว ไข่ลงละ ยักคิ้ว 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 เออ คนเก่ง เก่งจังเลย
แต่ว่านี่ต้องปิดไฟนะ ปิดไฟแล้วเปิดแบบไฟหรี่น้อยๆ บอกว่าคือหันว่า เออ มันมืดกันตะไดอะไร
แม่งปิดไฟ แม่งบ่นอนเนาะ
เล่นแล้วจ้ะ กินยาไป เซ็ตโตกินยา
จะไปเอาปุ่นพอดี
เล่นได้ละ
ไปจีนให้ที่ไม่ได้ไปอ่ะ ปีนี้นะ
บ่ได้แอ่วเชียงรายอีกปีบ่ได้
นอน มันแรงอ่ะ แอ่วกัน
แอ่วจะกำ
แต่งั้นพวกคุณมันมี
งั้นพวกคุณไปอยู่อย่างมื้อนึง
อยากไปแอ่วอีก
เดี๋ยวจะไปกับอามอน
รุ่นปลาไข่
แล้วมีเงิน 200 บ่
เดี๋ยวขนาดนี้ปลาไข่กินเนี่ย